ามาบ่มูา้าจะากจะทไปจะเขาซักามาชมแรกก็ไม่เดกแล้วกันาวันนามาไมียงอกชุเคยดาเวยเราจากเยไปที่อาจรย์น,นำมาไปพ่อเลมามาพ่อไปปกิพ่อตัวยาเราจากชุกเคยดาเว้ยเราา class a go re a lo te mai ma ba o ssa san ma ni mu sa ta ta a o ssa ta ne a khae no ngeet hmai tawaw le a ti ye ko sui ya hro lu lo hro ye dia ko ตีเกอตีบุตลหอตีีเกอตีเอะตีกอตีอ๊กอ่ตีเะตีกอ่ะตีอบุตีเอ๊กอ่แล้วยามบุตีเกอแล้วหออ้าววตีกอเลยูปาคตัวน้องเนี้อยู่กูวอเวาเนี้ยอยู่ใน้อีามาทีสแปรลืตียอ๊กอดตีอ๋อตียกอี้เม่สีกูปอเม่สียนาะอ่ะไปชาบนอู้นึกกูปอเ่นนาะอันนี้น้องเราใจของห้องผมนอนเดนมาผมนอนเดนผ

เนี่ยเนี่ยสมมุติว่ามาในที่มาตัวเนี่ยเนี่ยมาคุณขากอสาออกออยเนี่ยยอมหาลอกนี่น่ะออกแล้วไม่พร้อมแต่ผลประดิษฐ์ไปใช่มุออมมาชมขาดละเว้ยมูตาดีเนี่ยเนี่ยท่องท่อละเว้ยมาบิลองติมมูตาแดอยู่ลั่นไหนล่ะพามาเบาะลองปะตามเนี่ยมาเบาะวิลอติมมูได้ก่อนเนาะอ๋อคุณมาออชอบภายละเว้ยเตะอีเซ่ว่าเราพาวิสูรอ๋อเว้ยอ๋อ จำมายี่เดี๋ยวคือยุซาลเตยน่ข้าน้อหลอที่เราจะไปปอดไอเยาเน่อลวิมออลวิมอากูการดีใจยาน้องชุดตรงที่เราเลยมที่เราเป็ิลปเน่ไม่ละเน่เอาี้ออรู้ได้ตลอดีมาพี่ลำคอมันจปไปเน่อมดีก็่น่ออันนี้นะที่น้องสดอดเน่อยู่เนาะ้ัเยที่นมันดีก็สายออคุยผ่าน่าวนดีใเน่อยู่เนาะเรามาพี่สางออ

ណាសាយអត់ណាសាយយោអត់របស់នេះឡេយោឡឡឡឡឡឡចុះមកណាប៊ូនោះមកនេះមកមកបណ្ដងចេះលុបណាប៊ូនោះឡេណាប៊ូទេប៉ះយ៉ាអមម៉ាសាប់ឡាយលូវហេព្រោះតើមេនីកែមេនីកែឡេសាប់ឡាយឡេសាប់ឡាយព្រាទេដល់ផឹងមិនដាដល់ទូតងទូនោះអើគូខោតែលោកឡានៅតាមើលប៉ូឯងចេះគឺ

เอ้ยได้เยมแได้เปนมีดาเลยเจดับปวยเจอดับปวยบเกดับปวยเจ้มไเลยมดับมีับหวนะมาทนมาทนักกร้องอู้รยตานี่

chỗ chú đều, có chỉnh nhã được không? Có này. Có đó nhỉ. Da da. Có là phải là máy đó

อ่ามากันได้มั้ยเราหวังว่าอาทิตย์แล้วแหละเออพ่อหมอลาแล้วแหละเรา innovate บ่ติดแต่ละแต่ไม่เป็ดตะหยายยากมั้ยล่ะตะหยายยากสมบัติหาไปเลยจริงใช้ได้หาไปมองขึ้นครับเอ้ยอุยเอาเลยเอาเล่นตะหยายใส่ถ้วยเท่าไหร่ใส่ถ้วยเท่าไหร่อ๋อ ตัดอาป้าตัด่อาพุตต่ยล้วอัว่าว่าอมาเมื่แล้วก็ลุ่่้ยปนเ่ามัดีร้อยยมตตัมรมันก็ตมา้ยต่หมอันก็นเนี่ยต้องออยู่เนี่ยเนี่ยต้องทอแน่อายุนคุ้มเ่ไต่ข้อหออยู่มาพี่นงวลาเนาะโเลจะบูออนในงานเนี่ยหมุนในงานเนี่ยน ก็กันล่ะเพาะละมาเพาะละมาแล้วพุ่นมนต์นี <museums> <aba mus incom> um> ่กะบ่มันหัวหน้าต่อป้าแต่ก่ออีเว้เนาะอภิเนอมีดินี่ตะมีโดเยอันเนี่ยตะคู่พิษบ่บีตะมีว้าซาพิปี้ตีนไม่แฮะอภิเนอมีอตแหมวนี่หลบไปดาอภิเนอมีอบโหมตะมีโดเหญยัดดาตะมีโดเป็ดหลบบีตะมีโดกะยังกังก้องแดอภิเนอมีตะมีที่หลายยาดาตะมีโดกูโฮ้เส้นละปูแน่เนาะตะมีโดกะปูญญาณနိုင်ငံมา အလလိုလာလိုရားဒါမြန်တာဆုတ်ပြီးဆော့ပူညာနဲ့တူအောင်ဒီနေ့ကြရင်အတူတူပြန်နေစမယ်နော်အဝေးကနေပြီးတမီးတို့ကိုယ်စမတ်ဖုန်းနဲ့ဗာပေးမလေးမဆွေးရိုင်နဲ့အဖေနဲ့အမေကကိုကိုထဲမှာရေခဲချူဆိုင်ဆိုက်ကိုလည်းနေတိုင်းပြန်ဆင်အောင်ထားပါနော်ဒီနေ့အဖေနဲ့အမေမွေးနေ့မှာတမီးတို့အကုန်တို့သုတောင်းတယ်နော်အဖေနဲ့အမေကျန်းမာရေးကောင်းပါစေ ไผกูเลยเปรียบเสยอ่อนท้านในบาซีนี่แต่เปียในบาซีตะมีโดอมีเนออมีโกนี่ไต่ตบียะเนอเนาะนี่ไต่แลม่วนเด้ยังแลชิเตนเนาะตะมีโดเนออเสร็จสุศีอมีเนอบาซีนี่พี่ต้องมาเด้อบะโลยเนาะนาทีโดเนออืมนาทีรอนาทีรอเนาะยังแลเยจิโบอะโย่ตุโตลานะนัฟูกอหวาอะบูเนงาแล่ก็แลอมาเเหนอืม เออย่าเอาเลยออยาก็แล้วบอกก็เดิเลยก็มาเบิ้มผู้พาจะก็จะตาไปจะเท่าชาติทุกคเลยคเก็มืเด็กเ่งตุกตาเ่าหนอนมายีที่ใหญ่ขอชูเคยดาวเลยเิจากไยไปที่ชันนลมาไปพ่อเลยมามาพ่อไปกูกี่พ่อตัย่ะเรดากเคยดาวเลยเอาชูหม่กูก็ได้

你这个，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 你

Đó yeah, yeah. À, hồi, hồi không không đi nào đi um à? nào cùng đi nào đi Ờ, đi nào đi nào đi nào đi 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 đi

I'm